แล้วคนก็ยังชอบอยู่นั่นแหละมัน <laughs> ยังชอบอยู่ไม่แล้วอยู่เพราะท่านสวย นี่บัดนี้ ไปสวดอภิธรรมไปร่วมสวดอภิธรรม เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็คือเราไปทำบุญแล้วไปฟังสวด เดี๋ยวนี้พระสวดให้คนเป็นฟังนะไม่ได้สวดให้คนตายฟังนะ สวดให้พวกเราฟังอภิธรรม เพราะเป็นยอดของธรรมะ เรียกว่าไปเรียกธรรมะสั้นสูงสูงคุณนะมา สวดในงานศพเนี่ยนะเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ศพ เพื่อให้คนได้ยินได้ฟังจะได้ฟังธรรมะสูงสูงบ้างในงานนี้นี่หลักมัน เมื่อคนฟังเฉยๆนี่นะยังไม่เข้าใจในธรรมแต่เคารพธรรม ตายแล้วก็ยังจะได้ไปสวรรค์นี่ไม่ใช่ของเล่นอานิสงส์มันนะ ตายแวบเวลานั่นนะ มันยังไม่ได้กลับบ้านนะไปตายกับศพนี่อีกละ ก็จะไปสวรรค์มันมันนั่นจิตสงบ จิตเคารพจริงๆ เนี่ย เห็นไหมข้างข่าวนี่ถ้าผู้ใดเรียนพระไตรปิฎก ข้างข่าวห้าร้อยตัวอยู่ถ้ำนะพระสารีบุตรสวดนะกับหมู่นะ สวดไปก็เพลินฟังอภิธรรม เท้าหลุดออกจากเพดานหินตกลงมาตายหมดเลย ทั้งทั้งตัวเมียตัวผู้ตายเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาหมดเกลี้ยงเลยอยู่บนสวรรค์ มันอานิสงส์ฟังเฉยๆนะเคารพเฉยๆเนี่ยจนลืมไปมัน ลืมเท้านี่หลุดเลย เพราะเคลิบเคลิ้มฟังมันแหมน่าจะเสริญเพราะจริงๆอะไรอย่างนี้นะ น่าเคารพจริงๆนึกจิตมันเลยเป็นกุศลใช่ไหม ตายเลยเลยไปกับบุญ นี่มันดีอย่างนี้แหละถ้าใครฟังไม่ออกก็ ก็ไปฟังด้วยความเคารพ พอบัดนี้เวลาพระให้พรนะเราตั้งใจอุทิศที่เราไปทำบุญ ส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับไป เชิดชูวิญญาณดวงนั้นเพื่อให้รับอนุโมทนาบาง บางวิญญาณจะยังรอดูดูศพอยู่นะบางวิญญาณจะยังไม่ได้ไปเกิดภพอื่น รออยู่ยังไม่ไปเจ็ดวันเนี่ย ยังไม่ไปแต่บางศพที่ไปแล้วไปไปเป็นเทพแล้วมัน เทพพระบุตรเทพพระธิดาแล้ว แต่จะลงมาดูหรือไม่มาดูก็แล้วแต่เขา ถ้าเขาอยากมาดูก็มาได้ ไม่มาอยากดูแล้วมันใช้งานไม่ได้แล้วไปแล้ว บางคนนี่พอออกจากร่างนี่ไปเลย จะไปสุขก็ไปเลยไปทุกข์ก็ไปเลย ไม่สนใจแล้ว บ้านหลังนี้มันนอนไม่ได้แล้วฝนรั่วเสียมัน อืมตากแดดแล้วไม่เอาแล้วมันล่างแล้วแล้วก็ไปแล้ว อืม นี่ตัวนั่นไปนะ แต่ทุกคนควรอุทิศส่วนกุศลพร้อมกันเวลาพระให้พร ส่งไปให้แก่วิญญาณ ผู้ที่ตายอยู่ ตายอยู่นอนอยู่ในหีบนะ บัดนี้หลักที่เราจะพิจารณานี่บัดนี้ เราเอาเอาคนที่นอนอยู่ในหีบนี่เป็น เป็นหลักปฏิบัติของเราว่า นี่ คนเราเกิดขึ้นมามันตายอย่างนี้แหละ แล้วเขาได้อะไรไปล่ะ เขามีเงินหลายพันล้านอยู่ในธนาคารเข้าไปไหมเนี่ยถามตนเองอย่างนั้นเมื่อไป เอาไปไหมเขาเอาใครไปบ้าง ไม่มีใครไปเขาไปส่งเท่าถึงแค่เตาคนนั้นนั่งเก้าอี้ดูอยู่นั่นนั่นเขาก็เลยปิดฉากละครเลยก่อนเขาจะเผาไหม มันเล่นละครสุดฉากมันนั่นนะเขาต้องปิดม่านนั่นนะ แล้วเราดูเราน้อมมาหาตนเองเราก็จะตายเหมือนกันกับเขานั่นเดี๋ยวทิ้งของนั่นมันก็มองหน้ามองหลังนั่น รีบทำความดีที่เราเห็นไหม เครื่องยืนยันเนี่ยเกิดเราต้องตายเนี่ย เรามานึกอันนี้มันจึงเป็นประโยชน์ไปเผาศพ อย่าไปเช็ดน้ำตาอืม พุทธเจ้าท่านไม่เช็ดน้ำตา นะหิรุนังวาโซโกวายาวัญญาปริเดวนาการร้องไห้ก็ดีการเศร้าโศกก็ดีให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ตาย ภาษาไทยเขาแปลงั้น มีอย่างเดียวคือทำบุญอุทิศไปให้เมื่อคนตายแล้ว มีแค่นั้นให้ได้แค่นั้น ของที่จะให้ เราอุทิศความดีให้แค่นั้นเอ๊ะมันอดไม่ได้เนาะมันรักกันมันก็ต้องให้เนาะ <laughs> มันก็รักไปหารักไปหาตัณหาอีกแหละอืม นี่ธรรมดา ท่านสอนเลยกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมานี่ ธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นบุญ อกุศลธรรมาธรรมที่เป็นบาปท่านสอนบุญสอนบาปด้วยนี่ <laughs> พระนั่นท่านสอน ท่านสอนบุญสอนบาป เราเป็นกลางๆอัปยากตาธรรมา ทำเอาสิจะทำบาปจะไปบาปนะจะทำบุญจะได้ไปกับบุญนะถ้าพูดง่ายๆกันข้อต้นมัน สุดท้ายท่านก็เลยว่า อนิจจาวัฏสังขาราท่านพระท่านว่าสังขารไม่เที่ยงนะโยมนะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละมันคนนอนอยู่ในหีบนี่แหละ ท่านก็ไม่แปลสะพระนี่กันเลยมันเนาะ ท่านก็เลยค้างไปฟังก็ไม่รู้เรื่องเลย ห่างอ้อยๆไปอย่างนั้นแหละมัน ถ้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่อาตมาว่าด่าแหลกแน่มัน เพราะไปร้องเพลง <laughs> ค้างอ้อยๆแองไม่ได้ใส่เสียงยาวไม่ได้มันบาป มันผิดอักขระฐานกรของภาษามคต <laughs> แต่ว่าพระก็ทำเพราะโยมมันอะชอบ <laughs> โยมนี่พายพระตกนรกระวังให้ดี <laughs> ต้องระวังให้ดีหน่อย อ่า นี่แหละเราไปฟังนั่น อุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วนิรุตสันติเริ่มดับไปหายไปนี่ท่านสอนอย่างนี้คนนี้เกิดขึ้นมาแล้วต้องตายนะ ถ้าพูดอย่างง่ายๆเตสังบูปาสโมสุโค การเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุขนะเนี่ยเนี่ยสังขารถ้าเราไปสงบระงับได้เราพ้นก็นิพพานเรามาไม่ไม่มาเกิดเป็นรูปอย่างนี้แล้ว สุข แต่เตสังบูปาสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุขนะโยมนะ เนี่ยท่านบอกอย่างนี้โยมก็เลยฟังแต่ภาษาอินเตอร์เดียเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยให้แปลให้ฟัง ก็ภาษาพุทธเจ้าแต่ต้องทิ้งไม่ได้ จึงมาแปลกันใหม่ เห็นไหมท่านว่าเหตุปัจจโย ทำเป็นปัจจัยเกิดจากเหตุอารัมมณปัจจโยเป็นอารมณ์อยู่ในใจเป็นปัจจัย อธิปติปัจจโยเป็นใหญ่ในการที่เขาจะยึดในอารมณ์นั้นนะเป็นปัจจัยนั่น อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยไม่มีประมาณแล้วเล่นอารมณ์มานี่ไม่รู้กี่ชาติแล้วนี่อันตรายสมนันตรทำนี่เป็นทันสมานสังวาสกัน อุปนิสยปัจจโยเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย จึงไปหากรรมปัจจโยเป็นกรรม มัคคะปัจจโยเป็นหนทางเดินของจิตที่จะเสวยอารมณ์นี้เป็นปัจจัย โอ้ยไม่พูดไปมากมันยาวมันเป็นอภิธรรมมัน โยมโยมก็ฟังให้มันเข้าใจบางคนอาจจะได้เรียนอยู่นี่ เรียนแต่แผนที่เฉยๆไม่ภาวนามเลยไม่รู้รสมันมัน นี่แต่ทำอาหารเฉยๆไม่กิน เลยหิวอยู่ ต้องเรียนและต้อง ปฏิบัติ พอฟังออกไหม เอาอันนี้แหละพอฟังอันนี้ได้แล้ว อืมได้ฟังธรรมนะเว้ย นึกมีบุญแล้วเรานี่ได้ฟังธรรม ได้อุทิศความดีของเรานี่ให้แก่ผู้ตาย ข้าพเจ้าได้มาฟังธรรม พระเจ้าระลึกถึงความดีนี้เป็นบุญคือความสุขใจที่ท่านข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขออุทิศส่วนกุศลให้จิตวิญญาณจงรับเอาความสุขนี้ ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถอะ แค่นี้ก็พอแล้ววัน เวลาพระให้พร นี่ตรงที่ให้กันตรงนั้นเลย อันนี้ไปแล้วไปนั่งอยู่เฉย แต่ของไปฟังก็เฉยๆอยู่เวลาพระให้พร เขาก็ไม่ได้อะไรแล้วไม่ให้เขาวัน ไม่ส่งเขา บางคนพูดเอาใส่บั้งไฟเป็นจุดขึ้นฟ้าเป็นกระดูกว่ามันจะได้ขึ้นสวรรค์มันเมืองเชียงใหม่ อันนั้นก็ทั้งโง่ทั้งง่าวเลยวันนั้น <laughs> อาจารย์พาหลงไปทั่วโลกเลย